ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ที่นี่คือที่
เขื่อนปราณบุรีนะ
ว้าว
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สวยงามงดงาม
เดี๋ยวเราจะหาที่ จอดตกปลาก่อนนะครับ ว่าเรา จะมีที่ดีๆหรือเปล่า เพราะเราตก ปลาทะเลเบื่อแล้วเรามาตกปลาน้ำจืดบ้าง นะ ไปได้จริงใช่ไหม
ได้ไปได้ ให้กูถืออะไรไปมั้ง
ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปตกปลาที่นี่ ฟ้ากำลังดีกำลังจะตก <laughs> ฝนกำลังจะตก โอเค
เดินทางกันมา
อย่าพูดหยาบอย่าพูดหยาบครับเดี๋ยวตก
แล้วมีหินด้วย
ตายโหงนะ ถึงเวลาตกปลาทุกคน โอ้ยลมแรงอยู่นะ นี่นะครับทุกคน เนื้อไก่ ตอนนี้เราเปลี่ยนที่ตกแล้วครับแล้วก็ เราใช้เวลาตกมาประมาณ กี่ชั่วโมงนะสกุล
4 ชั่วโมง
สักประมาณ4 ชั่วโมงได้นะครับ เรา ได้ปลาไหม <laughs> ไม่ได้ปลาเลยครับ
ไม่ได้เลย
นี่ขนาดใช้เหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลากระดิ่ง ตก4 ชั่วโมง ได้แต่
ไม่ได้เหี้ยเลย โดนจริงเขาตีกันเป็นร้อยไม้โน่
โอ้เนาะ ตีกันเป็นร้อยไม้ ไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ดูว่า โอ้ย ป่าไม่มีตักตัว โอเคเดี๋ยวผมเดินทางไปที่พักก่อนนะ เราจะไปพักใกล้น้ำตกป่าละอูกัน นะ โอเค เดินทางก่อน ตอนนี้เราออกมาถนนใหญ่นะทุกคน มองไม่ชัดดำเลย วันนี้เราออกมานอกถนนใหญ่นะครับ เราจะไปหาปั๊มน้ำมัน นะ ทุกคนก็กำลังหาร้านอาหาร
ร้านเด็ดๆร้านเด็ดๆร้านเด็ดๆเปรี้ยวหวานอีสานเวียดนามไหม
ร้านเด็ดๆนะ
แม่เย็ด
หาปั๊มสองปั๊มมันปิดทั้งสองปั๊ม
ปั๊มแรกอ่ะเติมได้แต่ไม่มีเงินสดมันเป็นตู้ปั๊มตู้น้ำมัน ปั๊มสอง search มา ตู้น้ำมันถูกถอดออก กันน้า
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วเราหา โรงแรม แถวที่ไหนนะศิลปากร
ศิลปากรเพชรบุรี
ศิลปากรเพชรบุรี เจอละ ประมาณนี้ห้อง นอน พี่โชเป็นคนเลือกนะครับเพราะว่าโชคุณเรียนอยู่ แถวนี้เลยกลายเป็นเด็กถิ่นครับ เดี๋ยวผมอาบน้ำแปรงฟันนอนก่อนเพราะวันนี้ผมเหนื่อยมาก ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปน้ำตกป่าละอูกันนะครับ โอ้ยตอนนี้ผมกำลังรอเพื่อนผมไป อาบน้ำแต่งตัวอยู่น่าจะใกล้เสร็จละเดี๋ยวเราไปหาอาหารกินกันดีกว่า เปิดแทงหลัง เจ็บหลัง ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินข้างทางกันก่อนนะก่อนที่จะไปน้ำตกป่าละอูเพราะว่า ผมว่าที่น้ำตกน่าจะไม่มีอะไรกิน จัดโจ๊กก่อน นะครับ ตอนนี้เราจะออกเดินทางไป พูดกี่รอบแล้ว โอ้ย ไม่ได้เซ่ หลังจากกินอิ่มเราก็ต้อง เดินทางกันต่ ต่อนะครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แต่ถ้าอยากร้องก็มาห้องพี่
เบ้
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย ไปไหนไปไหน ไปไหน
น้ำตกป่าละอูนะ
กูถามเขาว่าไปไหน ไม่ถามมึง
กวนตีนจะอยู่ไม่นานนะครับ
ครับ อ๋อไม่อันนี้ของเก่า <laughs> พอดีไปตกที่เขื่อนปราณบุรีมา <laughs> เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้ครับเราต้องไป หาเงินสดก่อนนะครับเพราะว่า นี่เขา ต้องใช้เงิน
คือเข้าใจนะว่าทำไมไม่รับเงินสดเพราะว่าหนึ่งมันไม่ค่อยมีสัญญาณ ไม่ค่อยมีสัญญาณ นี่ครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะฮะนี่ น้ำตกป่าละอู ก็ไม่ นี่ฮะ กฎกติกา
นี่ มันมีถึง15ชั้นนะครับ
มีกี่ชั้นนะ15ชั้นด้วยกันนี่ แต่ว่า เราขึ้นได้แค่ ชั้นนี้
ได้ครับ
เนี่ย ครับขอบคุณครับ ดูครับ ไม่ไหวแล้วครับ นก กกนกกก นกเงือก ปูคีรีขันธ์ นี่นก
นกกกหรือนก
อ่านว่าอะไร
นกกกหรือนก กกหรือนกกาหัง
นกกาหังไง
นกเงือกขนาดใหญ่ มากขนาดตัวราว 20
โอ้ ตัวเป็นเมตรเลยอะ
โอ้ กกนี่เลยวะ
เมตรเลยนะเว้ย เออนะ อ่านสิ Great Hornbill นี่
เหมือนเก่ง
อันนี้อะไร
เหมือนเก่งไอ้สัตว์ ปูซีรีขัน
คีรีขันธ์
ปูคีรีขัน
มันมาจากประจวบไงเพราะประจวบคีรีขันธ์
อ่านภาษาอังกฤษดีกว่า
เดี๋ยว
<laughs>
ดี เดเมเนต้า คีรีขันธ์นี่เดเมเนต้าคีรีขันธ์ ไม่รู้มั่ว
อ๋อโอเคเอาปลานะ
ปลาพลวง
<laughs> นี่ปลาสีดำที่กูบอกไง
ปลาพลวงเนี่ยเหรอ
เออ
ที่จะไปที่ตกเมื่อเขื่อนนะ
ยาโซโล
โซโลบลุกด้วยดิโซโลบลุกครับ
<laughs> เออยาทั้งโซโลทั้งบลุกอ่ะ
อันนี้ไอแทน
แม่ง ดัสกี้ ดัสกี้แรงกว่า แรงโกย
ไอแทนเนี่ยไอแทน
เห็นไหม
ว่ามาเที่ยวน้ำตกเจออะไรบ้าง
จุดรวมพล
อุ้ยตะไคร่ตะไคร่ตะไคร่สวย
ไม่เคยเห็นอ่ะ มึงถ่ายอะไรที่มันคนไม่เคยเห็นถ่ายตะไคร่ แม่ครับถ่ายตะไคร่
อ้าว ช่องอื่นเขามีไหมล่ะถ่ายตะไคร่ให้ดูไม่มีนะ
นี่ครับ ผีเสื้อผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ไหน ไม่เจอผีเสื้อเลย ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป ไม่รู้ชั้นแรกหรือชั้นสองนะครับ มันไม่มีป้ายบอกว่า ชั้นไหนเป็นชั้นแรกชั้นสอง เราจะขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหนึ่งนะ เรากำลังเดิน
เนี่ยกูมาสูงสุดแค่ตรงนี้
เอาเหรอ
ก็ไม่ได้ขึ้นไป
โน่ ชั้นที่สองแล้วครับ สบายเลยว่ะมึง
ทีนี้เหนื่อยแล้วเหรอ
ยัง ถ้ามึงไม่เหนื่อยกูก็ไม่เหนื่อย
ไอ้ยะ อุ้ย
อุ้ย
ลูกอะไร
เออ
ปามป่าเปล่า
ปลามารอครับทุกคน นี่ครับทุกคน
เย็ดเป็ด ผมแค่จะถ่ายรูป
ชั้นที่3แล้วทุกคน เรื่องของปลาพลวงนะครับ
น้ำลึก 2.5 เมตร นะ นี่คือน้ำตกชั้นที่3
นี่เราก็จะไปชั้นที่4แล้วนะครับ
ก็ไม่ไป ไปทางที่เขาไม่ไป แต่ลูกปลาแล้ว
มันเกิด แล้วมันก็ตกลงมา
เกิดข้างบน ตกลงสู่ข้างล่าง
ใช่ ทางนี้แหละคนแปลกๆเขาไม่ไปกัน
ไอ้ยะ ไม่คนปกติเขาไม่ไปกัน
อ๋อเหรอโอเค
เราคนแปลก นะ
เฮ้ย
จากโลกพิสดาร
อากาศดีมากทุกคน น้ำเย็นเจี๊ยบ เรามานั่งพักที่ชั้นที่4กันก่อนนะครับเพราะว่า เราเหนื่อย นะ
มึงจะขึ้นทางไหน <laughs> ไปทาง
ไป <laughs> แต่ปกติ
ปกติไหมไอ้เหี้ย
ชั้นที่5ทุกคน
ชั้นสุดท้าย
แต่ไม่ท้ายสุด
แต่ว่า มันครึ่งหนึ่งในสามของความจริง
ตอนนี้เรากำลัง จะถึงชั้นที่5กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงชั้น 5เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมืด ถ้าผมกลับถึงชุมพร แล้วก็ มีอะไรจะบอกไหม
สวยสวยมาก
<laughs> สวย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  โอเค
น้ำตกสวยน้ำตก
น้ำตกสวยน้ำตกสวย
น้ำตกสวย
โอเคครับ มาดูนะโอ้โนครับโอ้ น้ำตกสวยมากครับ ตอนนี้OUTDOORmaiก็จบกันไปก่อนนะครับ
อ๋อ
ไว้มาพบกันคลิปหน้า
คลิปหน้าเป็นอะไร
เดี๋ยว
ไม่มีแล้ว
ให้ทุกคนรอชมเราจะไป อันนี้เราขึ้นแค่ลองขึ้นเขาแค่ออเดิร์ฟ
เออ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปขึ้น เขาที่มันสูงกว่านี้ครับทุกคน
โอ้นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้แทนนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะเอาไทย เอาไทย
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไง
ไหนก็ไม่เห็นนะ
นี่นั่นตัวใหญ่ด้วย เห็นไหม
นี่ครับ
ตะขาบ มาดูสารคดี โอ้ยายาไอ้เทน โคตรไฟ เท่านิ้ว นี้ น่าจะเท่านิ้วนี้มั้ย